อั้ม พัชราภาโชว์ช็อตหวานขี่หลังไฮโซหนุ่มเพื่อนเชียร์หนักมาก เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักซุปตาสาวตัวแม่เบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างแน่นอนสำหรับอั้ม พัชราภา ชัยเชื้อถึงแม้ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีผลงานให้แฟนเห็นกันสักเท่าไหร่ แต่กระแสความแรงและความนิยมของสาวอ้ำก็ยังไม่ขาดหายไปแถมยังได้รับการตอบรับอย่างดีอีกด้วย และต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าอั้ม พัชราภาซุปตาเบอร์ต้นของประเทศ แต่ก็ยังเป็นกันเองกับแฟนคลับเข้าถึงได้ง่าย อีกทั้งยังมีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือจนทำเอาหลายๆคนยกให้เป็น number one ในดวงใจ แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าน้อยคนจะรู้ว่าซุปตาเบอร์ต้นอย่างอั้ม พัชราภาก็มีไอดอลในดวงใจเหมือนกัน โดยเป็นนักร้องและนักแสดงสาวไทยอีกด้วยล่าสุดทางด้านอั้ม พัชราภาได้บินไปเที่ยวฝรั่งเศสกับเพื่อนๆงานนี้เลยได้เห็นช็อตหวานอั้ม พัชราภาและไฮโซนินโดยทางด้านป๊อปคำเกษมได้ออกมาโพสต์คลิปซีนหวานอั้ม พัชราภาขี่หลัง ไฮโซนินโดยในคลิปก็มีการแซวเบาๆว่าเอ๊ะยังไงมันยังไง